แบบนี้เราต้องทำอะไรนะ ไขประตูไม่ได้
เอาอัน
เราก็จะ เจออะไรเนี่ย ไอ้เจ๊ก เป็นห้องประดิษฐ์ของเบสบอล สีเหมือน SCP เลย 1.3
อืม อืม อืม
อะไรเนี่ย อ่านมา ไม่ออกอะ ทำไมตอนเปิดประตูยังสวยงามเลยเปิดประตูปุ๊บมืดปั๊บ แต่ว่า มาแล้วเนี่ย เนี่ยหน้าปกแบบนี้มันมีคนยืนอยู่ตรงนี้ แล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยนะไม่ได้ใส่เสื้อ ไม่ได้ใส่กางเกงเลยด้วย โมเดลแรกก็ไม่มี ไม่อยู่โซ่สกิบิดี้โผล่หรือเปล่า ตอนหลังนี้ไม่ใช่สองเลย เขาให้เจอมา แล้วจะสำรวจ ห้องน้ำ
ไหนอ่ะ
โหลดแบบนี้ เกิดเพื่อนอยู่หรือเปล่า หุ่นยนต์กับเบคอนยังอยู่ รูปภาพผิดปกติหรือเปล่า เนี่ย
ไหนลูก
รูปภาพผีนะ
เปิดเหรอ
นอนพี่ชายเหรอ ตรงนี้ ไม่ใช่นะ ตู้อันนี้ด้วย
อืม
เมื่อกี้มันแหลกเนี่ยแปลว่ามันต้องโหลดตัวอะไรมาสักอย่าง
นั่นไง
นั่นอยู่กับเพื่อนจะดีนะ
โอ้สวยจัง อืม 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 ของพี่ตันนั้นเลยนะ
อืม
สวยจังเลย อืมสวยทั้งนั้นเลย อืมโอ้เครื่องบินด้วยมีคนขับด้วย อ๋อฮะเจ๋งมาก
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
บล็อกอะไร ใต้ดินเหรอ
อืม อืม
มันจะเริ่มแล้วนะ
สวยไหม
ตามเพื่อนไป ไม่อยากอยู่คนเดียวเจอ แต่แบบปั๊บ มันทิ้งเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้นะ แบบนี้มันเล่น3คนไม่ได้นะ ไม่มันเล่น2 4คนไม่ได้ มันเป็นแมปผีอะ แมปผี
ไม่มีหมอนเลยอ่ะอยากได้หมอนเลย
ป้า ว่าแต่ว่า ไฟฉายอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ได้สำรวจ ตรงนี้ก็สว่างอยู่ โอเคเบคอนกับหุ่นยนต์ เห็นอยู่ เพื่อนอยู่ด้วยดิ ไม่อยากอยู่คนเดียว
อืม อืม
ตามมา
บินเหรอจรวดเหรอ จรวดบิน อืม อืม อืม
ภาพโปรเจคเตอร์เหรอ แปลกๆ มันต้องมีฉากสะดุ้งแหละนะ โถส้วมไม่มี Skibidi ใช่ไหม นี่มันช้างนี่ ที่ชูช้าง ก็โปรเจคเตอร์นี่
อืม
เปิดไฟแป๊บ เฮ้ยนั่นมันประเทศไทยนี่เคไหมเคไหมนั่นมันประเทศไทย นั่นมันประเทศไทยเลย
อืม
โปรเจคเตอร์มันไม่ได้
อืม
เมื่อกี้ไม่เคยเดี๋ยว
อืม
เพื่อนอยู่ไหน
สวยจังเลย
เบคอน
อืม
หุ่นยนต์ไปแล้วอ่ะเบคอนกับเรา
โอ้หุ่นยนต์หุ่นยนต์
เบคอน เดี๋ยวมึงไปไหนนะ
หุ่นยนต์เนี่ย
ตอนคลิปอยู่
อืม
ทำงานใช่ไหมเนี่ย เอา ก็เตะออกเชิญ
อืม
ไปแบบอันนี้สยองอ่ะ หวังว่าเขาจะไม่ใช่แจ้งเตือนแบบเดิมนะ
ทิชชู่อ่ะหยิบทิชชู่หน่อย นะหยิบทิชชู่ให้ยายหน่อยน้องที่มูกไหล
อือฮึ เงียบไปแล้ว เดี๋ยว
หมดแล้ว หมดแล้ว
คนไหนที่เป็นคนเยอะที่สุดเลือก เพราะว่าอยู่กันหลายคน ก็ดีนะ ไง กำลังเล่น กำลังเริ่ม ต่อไป รอ ระ กำลัง
อืม
เริ่มต่อไป
อืม
อะไรอะอะไรคือกำลังเริ่มต่อไป
ไหนอ่ะ
ว่าอะไร
อืม
ระ
ไหนอันนี้อ่ะ
ระ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ยสวยจัง
บัก บัก